ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกของอำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีผลไม้ที่ซ่อนอยู่ คือผลไม้มหัศจรรย์ที่ทั้งหอม ทั้งแฝงด้วยภูมิปัญญาและเสน่ห์แห่งวิถีใต้ ลูกจันทน์เทศ ผลไม้เล็กๆ ที่ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นของเครื่องเทศ แต่ยังเต็มไปด้วยต้นกำเนิดของอาชีพ ชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนที่นี่มาอย่างยาวนานหลายร้อยปี จากสวนจันทน์ที่ทอดยาวไปตามไหล่เขา สู่มือของชาวบ้านที่พิถีพิถันทุกขั้นตอน ลูกจันทน์เทศถูกรังสรรค์เป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ ทั้งจันทน์เส้น จันทน์สามรส น้ำลูกจันทน์ จันทน์แช่อิ่ม และงานแกะสลักที่สวยงามดั่งงานศิลป์
ประวัติของลูกจันเทศดั้งเดิม เท่าที่พอทราบจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือการนำเข้ามาของร.5เพื่อมาปลูกเพื่อจะจำหน่ายเครื่องเทศ ซึ่งนำเข้ามาจากอินโดนีเซีย มาปลูกในเขตภาคใต้ไล่ตั้งแต่ชุมพร กระบี่พังงาสุราษฎร์ตรังนครศรีธรรมราช แต่พื้นที่ที่มีการปลูกลูกจันเทศมากที่สุดก็คือพื้นที่ร่อนพิบูลย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเรา
หากวันหนึ่งคุณได้มายืนตรงนี้ ได้ลิ้มรส ได้สัมผัส และได้ฟังเรื่องเล่าเหล่านี้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่า เสน่ห์ของร่อนพิบูลย์ไม่ได้อยู่แค่ในจานอาหาร หรือแก้วกาแฟ แต่อยู่ในหัวใจของทุกคนที่ไม่เคยหยุดรักลูกจันทน์เทศเลย จันเส้นถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ไม่ค่อยพบเห็นที่อื่น วิธีทำต้องอาศัยความชำนาญ ความละเอียด และความใจเย็นของผู้ฝาน การทำจันเส้นเป็นการนำลูกจันทน์ที่สดที่สุกจัดมาปลอกเปลือก และคว้านเมล็ดออก จากนั้นใช้มีดคมๆ หรือที่ขูดแบบพิเศษ ฝานเนื้อจันทน์ให้เป็นเส้นยาวๆ คล้ายเส้นมะละกอ แต่ต้องทำอย่างระมัดระวัง เพื่อให้เส้นไม่ขาด หลังจากนั้นนำไปแช่น้ำเกลืออ่อนๆ เพื่อช่วยให้เส้นกรอบ และลดความฝาด ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ถึง 1 ชั่วโมง แล้วนำขึ้นผึ่งให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นนำไปตากแดด และต้องคลุกน้ำตาลทุก 1 ชั่วโมง ทำประมาณ 3 ครั้ง จากนั้นตากให้แห้งสนิท หรือเมื่อแห้งดีสีจะออกเหลืองทองสวย สามารถเก็บไว้ใช้ทำขนมหรือเป็นของฝากพื้นบ้านได้ ความพิเศษของจันเส้น ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ แต่สะท้อนถึงความอดทนและภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่ใช้มือแทบจะทั้งหมด ไม่มีเครื่องจักรมาทดแทน จันสามรส ซึ่งเป็นการแปรรูปที่เพิ่มรสเปรี้ยว หวาน เค็ม ให้กับเส้นของลูกจันทน์ที่เตรียมไว้ โดยนำจันเส้นที่ล้างน้ำไว้แล้ว เพื่อลดความฝาดออก จากนั้นคลุกน้ำตาลทราย หรือพริกเกลือ ตามสูตรเพื่อเพิ่มรสชาติ บางสูตรใส่พริกป่นเล็กน้อย ให้มีรสเผ็ด ตัดเลี่ยน และนำไปตากแดดไว้1 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็นำน้ำตาลไปคลุกและตากแดดไว้ และคลุกน้ำตาลทุก1 ชั่วโมง ประมาณ3 ครั้ง ก็กลายเป็นจันสามรสที่มีทั้งหวาน เปรี้ยว เค็ม และเผ็ดเล็กน้อย เป็นของกินเล่นยอดนิยม จันสามรสจึงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างของโบราณกับคนยุคใหม่ ที่ไม่คุ้นกับรสลูกจันทน์แรงๆ เดิมๆ ทำให้กลายเป็นของกินเล่นที่พกติดตัว กลับบ้านไปฝากใครก็จำไม่ลืม การทำน้ำลูกจันเทศ หรือเครื่องดื่มจากน้ำลูกจันทน์ เริ่มจากนำลูกจันเทศมาปอกเปลือก เคี่ยวต่อให้ได้น้ำสีเหลืองอำพันหรือสีอ่อนตามธรรมชาติ กรองเอาแต่น้ำจะดื่มแบบร้อน หรือน้ำแข็งเย็นก็ได้ น้ำลูกจันทน์ที่ดีจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว สดชื่น และช่วยแก้กระหายได้ดี ในคาเฟ่เล็กๆ ที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์110 กลิ่นหอมของกาแฟคั่วสด ผสมกับกลิ่นเครื่องเทศจากลูกจันทน์ลอยออกมาเบาๆ ทุกๆเช้า บาริสต้าจะเริ่มการชงเอสเปรสโซ่ร้อน เข้มข้น เหมือนกาแฟทั่วไป จากนั้นจึงขูดผงลูกจันทน์เทศสดๆ ลงบนหน้าแก้ว และอีกหนึ่งเมนู น้ำลูกจันทน์เทศโซดา จะรินโซดาลงไปก่อน และตามด้วยน้ำลูกจันทน์เทศ โรยด้วยเนื้อลูกจันทน์เส้นเล็กๆ บางๆ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ทานแล้วรู้สึกสดชื่น รสชาติแปลกใหม่ กลิ่นและรสไม่แรงเกินไป ทำให้คนรุ่นใหม่ทานง่ายยิ่งขึ้น
การที่เลือกมาเป็นสุรากลั่นลูกจันเทศ ด้วยการผลิตลูกจันของชาวบ้าน จะเหลือน้ำตาล ซึ่งมีการหมักลักษณะคล้ายกับแอลกอฮอล์เราคิดว่ามันน่าจะมาทำเป็นสุรากลั่นได้ก็เลยทำการทดลองนำลูกจันเทศมาหมัก และก็พัฒนาจนได้ product ขึ้นมาครับ อนาคต product ของเราเนี่ยก็คือจะมี ไซรัปลูกจันเทศ และก็น่าจะเป็นคราฟโซดาของลูกจันเทศ และก็ยัง อีกหลายตัวที่น่าจะต้องตามมาเรื่อยๆเกี่ยวกับลูกจันเทศเพื่ออนุรักษ์ลูกจันเทศเอาไว้ในท้องที่ครับ ให้รุ่นใหม่ทานได้กินง่าย และเป็นที่ชื่นชอบของ เด็กรุ่นใหม่ ถ้าเกิดเด็กรุ่นใหม่ บอกว่ามันทานไม่ได้ต่อไปมันก็คงอยู่ไม่ได้ละครับ แล้วก็คนก็เริ่มจะกินน้อยลงเด็กรุ่นใหม่ก็เริ่มจะไม่ค่อยรู้จัก ตอนนี้อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักกับลูกจันเทศมากขึ้น ก็จะทำพัฒนา product ให้ถูกปากกับเด็กรุ่นใหม่ และเพื่อจะได้ดำรงไว้ซึ่ง ต้นไม้ ซึ่งเป็นเครื่องเทศ ที่มีคุณค่ามาก เอาไว้ว่ามันก็คือเป็นหนึ่ง ในนครเหมือนกันครับ
หากวันหนึ่ง คุณได้มายืนตรงนี้ ได้ลิ้มรส ได้สัมผัส และ ได้ฟังเรื่องเล่าเหล่านี้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้ว่า เสน่ห์ของร่อนพิบูล ไม่ได้อยู่แค่ในจานอาหาร หรือแก้วกาแฟ แต่ อยู่ในหัวใจของทุกคน ที่ไม่เคยหยุดรัก ลูกจันทน์เทศเลย
อยากเก็บรักษาเอาไว้ไม่อยากให้ลูกจันเทศนี่หายไป